ค่ะ เราก็จะมาดูข้างในตัวเต็นท์กันนะคะว่า เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ข้างในกว้างนะ ข้างในกว้างนอนได้2คน3คน 2คน3คนสบายสบายเลยนะคะ ตัวนี้ขนาดไซส์ตัวเต็นท์นะคะ จะอยู่ที่ ความกว้างของเขา1เมตร50นะคะ ความยาว2เมตร10ความยาว2เมตร10นะคะ สูง1เมตร35เซนนะคะ ตัวนี้ก็จะมีหน้าต่างให้ ทั้งสองด้านนะคะ แล้วก็จะเป็น ที่ใส่นะคะ ด้านนี้ นะคะตัวนี้ สวยค่ะ สีสวย เดี๋ยวหนิงจะกาง ตัวไฟชีตคุม นะคะ ประตูสองด้านนะ ประตูสองด้าน ด้านนี้ก็เป็นประตูนะคะ ชั้นแรกจะเป็น ผ้าตัวมุ้งนะคะ แล้วก็ จะมีผ้าตัวเต็นท์ นะคะ โอเค เดี๋ยวต่อกันดีกว่า